โดรนมาแล้ว เราได้โดรนมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องโดรนกันว่า มีอะไรบ้าง โดรนรุ่นนี้เป็นรุ่นE58 ตัวนี้จะมีโดรน1อัน ก็มีแบตจริงๆแบตมี2มีก้อนเดียว แต่ว่าเราสั่งเพิ่มอีกก้อนหนึ่ง เพราะว่าบินครั้งหนึ่งบินได้7นาที แล้วก็มีรีโมทนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองบินดูว่าโดรนเป็นยังไง บินเป็นไหม ถามก่อนดีกว่า เดี๋ยวเรามาลองบินกัน เราประกอบออกมาแล้ว ตัวนี้ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องแล้วปุ๊บ มีไฟด้วยนะ ตัวนี้เรามีไฟด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้ ปึ๊บ <laughs> ทีนี้เราจะทำให้มันรู้จักกันก่อน ทีนี้มันรู้จักกับรีโมทละ เราจะมาลองบินกัน เอาใหม่ เอาใหม่ เรามาบินตรงนี้ หลังจากที่เราเล่นโดรนไปแล้วเมื่อวานนี้ เราจะมาดูว่าสิ่งที่เหลืออยู่คืออะไร เล่นโดรนยังไงให้หายใน2วัน นี่ สิ่งที่เหลืออยู่ก็จะมี จอยบังคับ แบตสำรอง1ก้อน ส่วนโดรนนั้นปลิวไปกับสายลมแล้ว ต้องบอกก่อนว่าโดรนที่ซื้อมันเป็นโดรนตัวเล็กนะ และซึ่งมันเบามาก พอมันเบาเนี่ย การที่ เขาเรียกอะไรนะ สัญญาณของรีโมทกับตัวโดรนเนี่ย มันน่าจะรับสัญญาณได้ประมาณสัก200กว่าถึง300เมตรอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เมื่อคืนพอบินอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าบินช่วงกลางคืนด้วยหรือเปล่า ทีนี้สัญญาณมันเลยไม่ค่อยดี บินสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จังหวะเมื่อคืนมีลม มันก็เลยปลิวไปกับสายลมเลย ส่องและไปหาและ คิดว่าน่าจะอยู่ในป่า ข้างๆคอนโดนี่แหละ ก็ไม่กล้าเข้าไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดเยอะๆ ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ของตัวเอง <laughs> และกันว่าสิ่งนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ <laughs> ก็ทำคลิปไว้เตือนใจตัวเองว่าอะไรที่มันไม่เหมาะกับเรา ก็อย่าไปลองไปเล่นมัน ลองให้รู้นะ เคราะห์ดีที่โดรนอันนี้ซื้อมาแค่ 500 บาท 500 นิดๆ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดซื้อมาสัก 30,000 50,000 น่าจะโดนด่าสัก 3 วัน โอเค จบการรีวิวโดรน เล่นยังไงให้โดรนปลิวใน 2 วัน